สำหรับร้านค้าบน Shopee นะคะที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องของการทำโฆษณา หรือว่าอยากยิงโฆษณาเพิ่มยอดขาย แต่ว่าวิธีการมันยุ่งยากนะคะ วันนี้นะคะจินก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ Shopee Ad นะคะ นั่นก็คือ Ad GMV Max นั่นเองค่ะ Ad GMV Max นะคะ เป็นรูปแบบใหม่การทำโฆษณาของ Shopee Ad ที่ช่วยเพิ่มทั้งยอดขายและการมองเห็นด้วยระบบอัตโนมัติค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาแก้pain point สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเลือกคำ keyword นะคะ ที่จะโปรโมทสินค้า หรือว่าการ bidding นะคะที่ยุ่งยากนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ เราไม่ต้องมีความรู้หรือปูพื้นฐานมาก่อนนะคะ ขั้นตอนเลยนะคะก็คือกดสร้างโฆษณาเลือกสินค้ากำหนดผลตอบแทนนะคะ หรือว่าผลลัพธ์ที่เราอยากได้นะคะ และก็ใส่งบประมาณ แค่นี้ก็กดเผยแพร่ได้แล้วนะคะ ซึ่งระบบนะคะก็จะนำส่งโฆษณาของเรานะคะ ไปหาคนที่มีโอกาสซื้อนะคะ มากที่สุดนั่นเองเพื่อให้เกิดยอดขายค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาในการยิง ad อยู่ ก็อยากให้ไปลองนะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อเพิ่มยอดขายค่ะ ไปลองกันดูค่ะ